ยินดีต้อนรับเข้าสู่รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ มาแล้วมาแล้วทุกคนค่ะยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีทุกท่านเลย นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้มีงวดเนี้ยมี challenge เหมือนเดิม เอาที่แบบว่าเอาปังปุริเย่ไปเลยนะคะ นึกออกไหมเอาแบบว่าปังไปเลย เอาแบบว่าโหดไปเลย เหมือนฝึกทหาร ฝึกรอดอกันไปเลยทีเดียว นะ สวัสดีค่ะเจดา สวัสดีค่ะ คุณธันวา คุณอภิญญาสวัสดีค่ะ นะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันแจ้งเตือนช้าสักนิดหนึ่งนะคะ แจ้งเตือนช้า เปิดที่นี่ที่เดียว เปิดรอบเดียว ไม่มีการเปิดซ้ำเปิดซากเปิดหลายรอบนะคะ เปิดรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม ไลฟ์สดนี้ไลฟ์สดเดียวเท่านั้น ไม่มีการเปลี่ยนตัวเลขใดๆทั้งสิ้นเพราะคัดมาแล้วว่า ตัวนี้คือตัวกะทิของเรานะคะ อ่ะก่อนอื่นก่อนใดสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ไปเที่ยวงานผีตาโขนมาแล้วทุกคนค่ะอุ้ยสนุกสนานนะคะ ผีตาโขนก็มีแต่ผีหล่อๆนะคะ เข้าวัดเข้าวาไปแห่ขบวนไปงานผีตาโขนก็อดใจที่จะไปแอบชอบผู้บ่าวสำน้อยมาได้นะคะแล้วก็ไปแอบชอบผู้บ่าวเลย นะคะ คนเลยคนเขาก็ขาวเขาก็หล่อเขาอยู่เขาก็แต่งผีตาโขนนะคะ เป็นผีที่น่ากอดน่าเฟียเวอร์
ถอดหน้ากากออกมาไม่รู้ว่าไหนผีไหนคนนะฮะ
ถอดหน้ากากออกมาก็โอ้โหนะคะ บางคนก็เท่าเท่าตอนแรกก็นึกว่ามีแต่วัยรุ่นนะคะ แต่งผีตาโขนนะคะ บางคนก็เป็นแต่เท่ามากเลยนะคะ บางคนก็เท่ามากนะ แต่ก็สนุกสนานนะคะ ผู้ชายนะคะ ผู้หญิงนะคะ แต่งผีตาโขนกันสวยงามมากคุณผู้ชมค่ะปีหน้าใครไม่มาใครไม่ได้มาปีนี้ ปีหน้าต้องมานะคะ ปีหน้าต้องมา เพราะว่า งานคืออลังการมากนะคะ มีแต่ผีหล่อๆนะคะ ใครเห็นแต่ ผีเป็นตาย่านเป็นนักน่ากลัวน่ากลัวก็ต้องมาดูผีตาโขนก่อน แล้วคุณจะไม่กลัวผีอีกไปอีกตลอดชีวิตเลยนะคะ <laughs> คุณจะอยากแต่งงานกับผีเลยค่ะ <laughs>
ผีเกาหัวบ้างผีลูบหัวบ้าง
แต่ว่ามาแล้วตุสุตาสะมาก็ไม่ได้นะจ๊ะ แล้วก็ต้องแต่งตัวแต่งสวยแต่งหน้าแต่งตาเวลาจะมาเที่ยวงานเที่ยวอะไรนะประจำปีอะไรต่างๆนะ คะ แล้วก็ต้องแต่งหน้าแต่งตามาให้สักนิดนึงแต่งตัวสวยๆมาสักนิดนึงผีมันจะได้ชอบเรา นะคะ ไม่ใช่ โอ้ส้มมาเลยเนาะ นะคะ
กลับบ้านไป
กุยกุยเวอร์นะคะเหม็นกุยมากนะคะอีคอปเตอร์เหม็นกุยเหม็นกุยมาก
กลับบ้านไปผีลูบหัวฉ่ำเลย
อ่ะคุณผู้ชมคะ งวดนี้ เราจะมาท้ากัน งวดนี้เราจะมาท้ากันอุ้ยแต่600คนดูนะเป็นตาสั่งจังเลยคนมาดูก็600คนดูนะคะรัฐบาลไทยเนี่ยมันเป็นรัฐบาลไทยมันเป็นหวยระดับประเทศแต่คนมาดู600คน
ใครไม่แชร์ขอให้ไม่ถูกหวย
ที่เหลือทำอะไรอยู่ นะคะ ไม่ถ้าเขาเอาเลขอะไรไปซื้อไม่ถูกหวยกูก็ไม่ถูกด้วยไง เพราะมันตัวเลขเดียวกันเลยใช่ไหมเราอย่าไปแช่งกันแบบนั้นไม่ได้เพราะแช่งเขาเท่ากับแช่งตัวเองนะ
ใครไม่แชร์ผัวไม่ ผีไม่ลูบหัวนะคะ
4 แชร์แล้วค่ะขอบคุณมากๆเลยคุณลุงนภาขอบคุณมากๆนะคะชอบนางค่ะ
ใครแชร์ขอให้ผีลูบหัวนะคะ
อ่ะ ก่อนอื่นที่จะเปิดเลขรัฐบาลไทยคุณผู้ชมค่ะ งวดนี้เราจะเล่นสีกันทุกคนนะคะเพจปลอมเพจใดๆทั้งสิ้นนะคะเตรียมตัวดูดคลิปเลยเดี๋ยวขออนุญาตใช้แบบว่าประโยคแบบสั้นๆแล้วก็ท้ากับคุณผู้ชมก่อนนะคะว่า งวดประจำวันที่16กรกฎาคมปี 2567 นี้ถ้าเลขที่จะให้ดังต่อไปนี้ไม่มา ขออนุญาตกลับไปเล่นสีเหมือนเดิมนะคะสีทาบ้าน นะคะแต่จะเป็นยี่ห้ออะไรช่างมัน นะคะ
เพราะเราไม่ได้ค่าโฆษณา
ใครชอบสีอะไรลองเม้นมาค่ะขอคนละหนึ่งสีนะคะใครชอบสีเขียวสีอะไรนะคะขอเว้นสีดำสักสีหนึ่งได้ไหมนะคะพอนะคะ
มันล้างยาก สีดำมันล้างยากจะเป็นมาก
ใครชอบสีอะไรลองเม้นมานะคะถ้างวดวันที่16กรกฎาคมนี้เลขไม่เข้าจะเอาสีทั้งหมด3ถังใหญ่เทราดตัวเองเหมือนเดิมใครชอบสีอะไรเม้นมา เม้นสีไหนมากที่สุดสีนั้นจะเป็นสีที่โหวตเอามาทำ challenge ทำโทษตัวเองถ้าเลขไม่มาแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่ามั่นใจ 1,000,000%มากๆว่าสีไม่ได้กินซะหรอกค่ะ แต่ก็เม้นไว้เฉยๆได้ละค่ะทุกคนค่ะ ใครชอบสีอะไรเว้นสีดำไว้ก่อนนะคะทุกคนเว้นสีดำไว้ฉันบอกให้เว้นสีดำ
มันล้างยากอย่าเม้นมา
ยายไก่ฉันบอกให้เว้นสีดำ ฉันบอกว่าห้ามโหวตสีดำสีอื่นได้หมดเลยนะคะสีแดงสีส้มสีเหลืองได้หมดเลย นะคะ ยกเว้นสีดำ เอาง่ายๆนะคะ โหวตสีไหนมากที่สุดนะคะคอปเตอร์ลองไล่ดูนะคะโหวตสีไหนมากที่สุดนะคะเดี๋ยวจบไลฟ์สดทิ้งไว้ประมาณ2วันถ้าโหวตสีไหนมากที่สุดก็คือเราจะเล่นสีนั้นทันทีนะเราจะเอาสีทาบ้านสีทาตึกนะคะจากสีนั้นทันทีเลยเราจะมาจัด challenge กันแล้วก็ไลฟ์สดให้กับคุณผู้ชมเป็นสักขีพยานเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ตรงนี้เตรียมดูดคลิปไปปล่อยได้เลยค่ะ
ยกเว้นสีแหบไปด้วยนะ
สีแหบสีดูหุ้มนะคะไม่เอานะคะอะไรที่มันผวนคำเอ่ยไม่เอานะคะสีแหบสีดูหุ้มอะไรต่างๆไม่เอานะคะเอาเป็นสีก็คือสีนะคะทุกคนขานะคะ สีน้ำเงินก็คือสีน้ำเงินนะคะจะมาบอกว่าสีน้ำเงินเป็นสีเขียวไม่ได้นะคะ คงไม่ได้เทค่ะเพราะจะถูกจริงๆงวดนี้มั่นใจคุณตุ๊ตู่คุณตุ๊ตู่เป็นพลังบวกมากเป็นคลื่นพลังงานดีมากขออนุญาตสัมผัสคุณตุ๊ตู่ก่อนว่ามีโอกาสได้ จะได้ถูกหวยไหมนะคะเดี๋ยวขออนุญาตสัมผัสคลื่นพลังงานก่อน โอ้โห โอ้โห
ระวังหักนะอาจารย์
โอ้โหสองตัวล่างนะเนี่ยสองตัวล่างนะคุณตุ๊ตู่มีโอกาสสองตัวล่างมานะ จับอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ ไม่ธรรมดานะ ตุ๊ตู่จะมีโอกาสถูก3ตัวโต๊ดนะคะ รางวัลใหญ่อาจจะยังไม่ได้นะคะแต่อาจจะมีโอกาสได้ถูก3ตัวโต๊ดเดี๋ยวสัมผัสอีกรอบหนึ่งคุณตุ๊ตู่นะคะเพราะคอมเมนต์ดีมาก นะฮะไม่เอาสักสีค่ะจะรวยนะคะโอ้คุณหน่องนะคะ คุณหน่อง นี่คลื่นพลังงานดีนะคะคลื่นพลังงานดีมากนะคะ สีแดงค่ะนะ ส่วนมากคนเม้นต์มาคือสีแดง
นะคะล้างยากไม่ต่างไปจากสีดำนะคะ คอยจานคอย หาเนี่ยยากกูในรอบบาทที่นี่
ขึ้นแรงมากนะคะขึ้นแรงเวอร์นะคะส่วนมากจะเม้นมาสีแดงนะคะอ่ะงวดประจำวันที่16กรกฎาคม 2567คุณผู้ชมค่ะท่านเลข ขออนุญาตฟันที่เลขนี้ ฟันที่เลข6ค่ะ มันไม่มีกระดงกระดิ่งกระดึงกระดิ่งอะไรเลยเหรอ
มีแต่ถ้วยนะคะถ้วยกับชามนะคะเอาไหม กิ้งนะคะเริ่มต้นที่
กริ๊งกิ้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 งนะคะขออนุญาตกิ้งกิ้งกิ้งเองก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ามันไม่มีกระดุมกระดิ่งอะไรเลย
ได้เดี๋ยวหาชามให้นะ
นะคะ 6นะคะฟันที่เลข6 1,500 คนดูคุณผู้ชมขานะคะ ว่าคนดูเยอะจังเลยนะเตรียมน่าจะเตรียมของเตรียมอะไรมาขายด้วยเนาะนะคะ น่าจะเตรียมของเตรียมอะไรมาขายด้วยนะคะ ฟันที่เลข6ถ้างวดนี้ไม่มีเลข6ขออนุญาตอาบสีทาบ้าน นะคะ ขออนุญาตอาบสีทาบ้าน3ถังใหญ่นะคะ มาเคาะถ้วยเคาะชามเคาะถ้วยเคาะชามตอนกลางค่ำกลางคืนมันไม่ได้นะ
โอ๊ยมันมีดอกขาผีน่ะ หาเสียข้อมูลได้เหรอ
นะคะ อ่ะทุกคนเตรียมแคปหน้าจอนะคะทุกคนขา6ไม่มาสีทาบ้านเข้าแน่นอน 1,000,000%คำไหนคำนั้นไม่มีติดภารกิจใดๆทั้งสิ้นนะคะ16เย็น4โมงเย็นถ้าไม่มี6แม้แต่ตัวเดียว2ตัวบน2ตัวล่างผ่านไปอีกไม่เกิน1ชั่วโมงได้เจอกันแน่นอนไลฟ์สดอาบสีวันที่16ทุกคนเตรียมแคปหน้าจอค่ะนะฮะ ท่านพี่งวดนี้3ต้องแตก3ตัวต้องแตกนะเจ้าคะนะ ยายเจี๊ยบนี่ก็เริ่มจะไม่เต็มไม่อะไรแล้วนะยายเจี๊ยบเนี่ย
แฟนคลับของ
แฟนคลับนะยายเจี๊ยบนะมาท่านพงท่านพี่ใส่ เริ่มไปแล้วนะ
อาจารย์ก็ไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะเริ่มจิตสัมผัสมาแล้ว
ยายเจี๊ยบก็ไม่ดูจะไม่เต็มบาทเต็มอะไรเลยนะ
อาจารย์กับลูกเพจก็ไม่ต่างกันนะ
แต่ละวันที่จะต้องเจอ FC แบบนี้เหรอเนี่ย หรือยังไงคะยายเจี๊ยบมาท่านพงท่านพี่ท่านดากอะไรใส่คะ
เริ่มมีขึ้นมีอะไรมาแล้ว
เริ่มจะมีขึ้นมีอะไรมาท่านพี่ใส่แล้วนะโรคระบาดมาระบาดในเพจซะแล้วนะ แต่ละมื้อแต่ละเวนฉันจะต้องมาเจออะไรแบบนี้นะคะ นะคะมาท่านพงท่านพี่ใส่แล้วนะ อีมิจฉาชีพมาละเมียบล็อกเลยค่ะนะคะอ่ะทุกคนแคปหน้าจอค่ะ นะคะแคปหน้าจอ ฟันที่รูดนะคะคุณผู้ชมค่ะ ฟันที่รูด6ค่ะ ฟัน6นะคะ62นะคะ62 63และ65 62 63 65ตัวที่ขนลุกเข้าบ้านเลยและวัดดวงรวยไอติมนะคะยายมีเงินติดตัวอยู่80 บาทจะซื้อลอตเตอรี่นะสักใบหนึ่งเนี้ยเอามาลุ้นรางวัลที่1พอได้ค่ากับคงกับข้าวกับปลาเผื่อถูก2ตัวพอเผื่อถูก2ตัวล่าง2ตัว2ตัวล่างเนาะเพราะ2ตัวบนมันไม่มีเนาะ มันจะต้องซื้อตัวไหนเอาแค่ตัวเดียวเน้นเน้นเน้นไปเลย นะคะ มีคุณผู้ชมทางบ้านถามมานะคะ มีคุณผู้ชมทางบ้านถามมาคุณยายชื่อว่าคุณยายน้อยนะคะคุณยายน้อยถามมาแล้วเริ่มถามมาแล้วนะคะมีการโฟนอินเข้ามาแล้วนะคะลูกไอติมขายายจะซื้อเนี่ยยายมีอยู่80 บาท นะคะยายจะซื้ออะไรดี นะคะยายจะอยากถูกเลขนะคะได้พอได้ค่าข้าวสารอาหารแห้งมานะคะเอาไว้แบบค่าสัก2,000 บาทเพราะรางวัล2ตัวล่างนะมันรางวัลละ 2,000 บาทยายจะเอาตัวไหนดีนะคะยายไม่มีเงินที่จะซื้อยายน้อยถามมายายน้อยถามมาแล้วนะคะว่าจะซื้อตัวไหนเนี่ย26 23หรือ25ลูกเอ้ยนะคะจะไปซื้อ2 6 2 2 6 2 6 3 6 5เนี่ยมันก็ไม่มีเงินมีเงินติดตัวอยู่80 บาทจะไปซื้อลอตเตอรี่สักใบหนึ่ง นะคะอัด65ค่ะยายน้อย นะคะ65ค่ะยายน้อยค่ะ อัด65หนักๆค่ะยายน้อย นะคะ65คือสวยงามมากนะคะคุณผู้ชมขาสวยจะไม่รู้จะสวยยังไงละนะคะ นี่นะคะ265 365 965นะคะอันนี้คือเป็นเสียงจากทางบ้านชื่อใหญ่น้อยถามมานะคะว่ามีเงินติดตัวอยู่80 บาทจะซื้ออะไรนะคะซื้อ65ค่ะ ถ้า เลข6ไม่มีแม้แต่ตัวเดียวนะคะเราไม่นับเลข9นะเราไม่นับเลข9เพราะเลข9คือเลข9นะคะเลข6คือเลข6นะคะโรงเรียนที่ไหนสอนคะคุณครูชื่ออะไรคะสอนว่า6กับ9ตัวเดียวกัน6กับ9ไม่ใช่ตัวเดียวกันนะคะลองนับดูดีๆ0 1 2 3 4 5 6เนี่ยเห็นไหม นะคะ6 7 8 9เห็นไหม9มันอยู่ข้างบนนู่นนะคะเพราะฉะนั้น6กับ9ไม่ใช่ตัวเดียวกัน ถ้า6นะคะไม่มาแต่ถ้า9มาแทนทำโทษตัวเองเท่านั้นนะคะสีทาบ้านลาดตัวเองเท่านั้นนะคะ65ต้องเข้า63ต้องมา62ต้องมี นะคะ แคปหน้าจอทุกคนค่ะสวยงามมากคุณผู้ชมนะคะ065ได้ไหมคะ จะซื้ออะไรก็ซื้อขอให้มี6กับอันนี้ขอให้มี6จะซื้ออะไรก็ซื้อไป จะเอา065 165 265ก็ซื้อไป เงินเรา นะคะเงินเรา เราอย่าไปขโมยเงินผัวมาซื้อ นะคะถ้าจะเอาเงินผัวขอผัวดีๆ เดี๋ยวเบ้าตาเราจะเขียวถ้าหวยมันไม่มานะคะ เดี๋ยวเบ้าตาจะเขียวนะคะเดี๋ยวจะทะเลาะกันรักอะไรนะ3 บ้าน8 บ้านบ้านมันจะแตกนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ ถ้า จะซื้อนะคะ65จะเอาเงินผัวมาซื้อ อาจารย์ไอติมขา หนูจะมีเกณฑ์ถูกหวยไหมถ้าหนูเอาเงินผัวมาซื้อ นะคะ มีเกณฑ์ค่ะถูกหวยมีเกณฑ์อยู่แล้วนะคะมีโอกาสถูกหวย แต่ถ้าหวยมันไม่มาเนี่ยก็มีโอกาส ถูกส้นต้อยผัวนะคะ <laughs> บอกมีผกแก้ผ้าเด้อนะคะเธอก็อยากจะเห็นหำฉันเนาะเธอนะคะเธอก็รู้อยู่ว่าฉันเป็นเกย์เก้งเป็นกระเทยเป็นตุ๊ดนะคะเธอก็อยากจะมาดูหำดูอะไรฉันนะคะเพราะฉะนั้นก็คือนะคะจะมาบอกว่าให้ฉันทำโทษด้วยการแก้ผ้าป่าหำไม่ได้ค่ะ นะคะเอาสีทาบ้านก็พอแรงพอแตงแล้วค่ะ นะฮะ อ่ะแคปหน้าจอคุณผู้ชมขามาบอกกันแล้วเดี๋ยวจะหาว่าบอกไม่ทันบอกที่หลังบอกหลังหวยออกเพิ่งมาบอกมาเจอมันไม่ได้นะคะคุณผู้ชมนะคะหลังหวยโอ๊ยเสียดายจังเลยเพิ่งมาเจอคลิปนี้หลังหวยออกโอ๊ยหวยออกแล้วเพิ่งมาเจอนะคะ นะคะ เจอกันที่ไหนคือ บักฝ่านะ เจอกันที่ไหนคือเจอกันที่ไหนคือบักฝ่านะคะนะคะโอ้ยเพิ่งมาเจอ นะคะ หวยออกแล้วเพิ่งมาเจอทำไมเพิ่งมาเจออย่างนี้นะคะหวยออกแล้วเพิ่งมาลงนะคะเจอกันเมื่อไหร่เจอกันที่ไหนปุ๊บเจอบักฝ่าเลยค่ะนะคะลงกลางหลังเลยค่ะนะฮะคนที่เม้นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นก็คือคนที่เห็นแล้วเป็นสักขีพยานด้วยนะคะ <laughs> ถ้าใครพูดว่ามาเจอทีหลังหลังหวยออกเพิ่งมาลง นะคะเจอกันตรงปั๊มตบตรงปั๊มเจอกันในวัดตีในวัดค่ะนะฮะเจอกันที่ไหนตบที่นั่นค่ะใครมาคอมเมนต์แบบนี้ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่มาเจอก่อนเป็นสักขีพยานให้กับคนที่มาเจอทีหลังด้วยนะคะเพราะว่าเจอทีหลังแล้วมาชอบมาคอมเมนต์ว่า หวยออกแล้วเพิ่งมาเจอหวยออกแล้วเพิ่งมาลงโอ๊ยแม่นจะตายอยู่แล้วแม่นเนาะอย่างเงี้ยนะคะเจอในปั๊มตบในปั๊มนะคะไม่ให้ออกนะคะ เจอหน้าห้องน้ำก็ตบหน้าห้องน้ำนะคะใครมาเม้นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมขานะอะเป็นเพียงแนวทางเพื่อไปสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นใครชอบตามใครไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบแล้วตามคอมเมนต์เจอกันก็ตบนะคะ <laughs> โอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะคะคุณผู้ชมขานะคะเป็นเพียงแนวทางนะมีเข้ามีหลุดนะคะคุณผู้ชมมีสติในการซื้อด้วยค่ำคืนนี้ลาไปแล้วคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ